สวัสดีค่ะ และพบกับโบนะคะ จากช่อง Kumuang Property ค่ะ คุณผู้ชมคะและวันนี้ค่ะพาคุณผู้ชมนะคะ ได้มาเที่ยวชมบ้านในเขตตำบลท่าวังตาลอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งเป็นบ้านล้านนาลากูนนะคะ เป็นบ้านที่มีพื้นที่มากถึง ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ตารางวา หนึ่งไร่หนึ่งงาน ยี่สิบเจ็ด ตารางวาค่ะคุณผู้ชม และตัวบ้านนะคะเป็นบ้านสองชั้นนะคะ เป็นบ้านที่มีพื้นที่ใช้สอยเนี่ยรวมแล้วเนี่ยหกร้อย ตารางเมตรเลยค่ะ ประกอบไปด้วยสามห้องนอน สาม ห้องน้ำค่ะคุณผู้ชม และการเดินทางของบ้านหลังนี้นะคะ ไปยังสนามบินนะคะ ค่อนข้างสะดวกสบายมากเลยค่ะ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ แล้วประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรค่ะ ตัวบ้านนะคะตั้งอยู่ในพื้นที่โครงการจัดสรรเก่านะคะ ซึ่งก็จะได้รับความเป็นส่วนตัวด้วยค่ะ ที่โบพูดมาทั้งหมดนี้นะคะ บ้านของเขานะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าล้านห้าแสนบาทค่ะคุณผู้ชม และเป็นที่ดินนะคะที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่มาพร้อมกับสวนด้วยนะคะ แต่ว่าขออภัยทีค่ะ ตอนนี้เนี่ยก็คือยังทางเจ้าของเนี่ยท่านยังไม่ได้จัดสวนนะคะ แต่ก็มีต้นไม้นะคะรอบๆตัวบ้านเลยค่ะ ซึ่งตัวบ้านนะคะเขาจะมีอายุประมาณ สิบสี่ ปีค่ะ ตัวบ้านยังอยู่ในสภาพค่อนข้างดีอยู่ค่ะคุณผู้ชม แต่อาจจะต้องมีแบบปรับปรุงเรื่องงานสีนิดหน่อยนะคะ แต่บอกได้เลยค่ะว่าทำเลของเขาเนี่ยค่อนข้างสะดวกสบายนะคะ ถือว่าใกล้เมืองการเดินทางไปยังสนามบิน ยี่สิบ กว่านาที แล้วก็ไปห้างนะคะ เซ็นทรัลแอร์พอร์ตพลาซ่าค่ะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นเองนะคะ จากถนนวงแหวนรอบสามนะคะ เข้ามายังตัวบ้านค่ะ ประมาณ สอง กิโลค่ะคุณผู้ชม ซึ่ง ที่โบพูดมาทั้งหมดนี้นะคะ ราคาก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ที่ดินนะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยงามมากเลย เดี๋ยวโบจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมตั้งแต่ทางหน้าบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวตามโบมาได้เลยค่ะ ค่ะแล้วโบก็ยืนอยู่ตรงในส่วนของหน้าบ้านแล้วนะคะ ซึ่งบ้านนะคะจะเป็นบ้านหัวมุมหลังสุดท้ายเลยค่ะ ตรงทางด้านนี้นะคะก็จะปิดกั้นไว้นะคะ เป็นที่ดินที่เป็นสวนลำไยนะคะของชาวบ้านอีกทีหนึ่งแต่ตัวบ้านเนี่ยค่ะจะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะคะคุณผู้ชมในส่วนของทางเข้าบ้านเนี่ยค่ะลาดด้วยคอนกรีตนะคะ เข้าไปยังตัวบ้านค่ะ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยนะคะ ก่อนเดิมเนี่ยคือทางเจ้าของเนี่ยเขาก็ได้จัดสวนเนี่ยค่ะ ปูสนามหญ้าแบบสวยขจีเลย แต่ตอนนี้ก็ต้องขอประทานอภัยทีนะคะ พอดีว่าทางเจ้าของเนี่ยค่ะ ตอนนี้อยู่ประเทศอังกฤษนะคะ ก็เลยไม่มีเวลามาดูแลสักเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณผู้ชมนะคะได้มาเข้าอยู่นะคะ คือเจ้าของคนใหม่เนี่ยได้มาเข้าอยู่บ้านหลังเนี้ยเราสามารถปรับปรุงตรงสวนนี้นะคะ ให้เป็นสวนหินหรือสวน เขียวขจีลงต้นไม้เพิ่มเติมได้เลยค่ะ แต่เดิมเนี่ยของบ้านหลังนี้เขาก็จะมีต้นไม้สูงใหญ่นะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ ก็จะได้รับความเย็นร่มรื่นค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวบ้านนะคะ คุณผู้ชมเป็นบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ด้วยค่ะ ข้างบนนะคะจะมีทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ แล้วก็ชั้นล่างเนี่ยมี หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ แล้วก็เดินเข้ามาเนี่ยค่ะคุณผู้ชม ด้านขวาตรงนี้ค่ะ พื้นที่หลักๆของสวนเนี่ยก็เกิดประมาณ สองร้อย กว่าตารางวาเลยนะคะ เฉพาะสวนค่ะ ในส่วนของตัวบ้านนี่ก็เป็นบ้านที่ปรับถมสูงนะคะ เดินเข้ามาค่ะ ในส่วนของ ด้านซ้ายตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะปลูกอย่างเช่นพวก พืชผักสวนครัวได้นะคะ ด้านนี้ค่ะนะคะ เดิมทีตอนนี้ก็มีต้นกะเพรานะคะ ปลูกอยู่นี่ค่ะคุณผู้ชม ในส่วนของโรงรถนะคะ จอดรถในร่มเนี่ยได้ถึงสองคันสบายๆเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ด้านนี้ค่ะจะเป็นทางเข้าหลักนะคะของตัวบ้านค่ะ ในส่วนของตัวบ้านนะคะเขาก็จะทำเป็นเล่นระดับนะคะ ปรับถมก็จะคือจะเป็นสเต็ปขึ้นสูงไปนะคะ อันนี้จะเป็นทางเข้าหลักนะคะคุณผู้ชม พอเดินขึ้นมานะคะ ในส่วนของพื้นที่แรกที่คุณผู้ชมจะเห็นเนี่ยก็จะเป็นตัวเฉลียงหน้าบ้านนะคะ โซนนี้ก็สามารถที่จะเป็นแบบนั่งทานอาหารยามเช้าค่ะ ทานอาหารนอกบ้าน ทานกาแฟนะคะ จิบชาจิบกาแฟยามเช้าได้รับบรรยากาศนะคะ สีเขียวขจีเลยค่ะเพื่อนบ้านตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมก็จะเป็น บ้านของอาจารย์สันตินะคะ ที่ท่านเนี่ยเป็น นักจิตรกรรมแบบที่มีชื่อเสียงระดับโลกเลย แล้วก็ด้านหลังนี่ก็จะเป็นล้านนาเทวาลัยนะคะ เป็นของอาจารย์ธรรมยันตีนะคะ นักเขียนชื่อดังเลยในของประเทศไทยเลยนะคะ บรรยากาศเงียบสงบค่ะคุณผู้ชม ตรงเฉลียงหน้าบ้านตรงนี้นะคะ คือเขาจะลาดยาวไปรอบบ้านเลยค่ะ ตามโบมาได้เลยค่ะ ทางด้านนี้นะคะ ก็คือจะปูเฉลียงเนี่ยค่ะ รอบบ้านเลย ซึ่งเราสามารถที่จะนั่งข้างนอกนะคะ ได้รับบรรยากาศธรรมชาติได้อย่างแบบสบายใจเลยค่ะ พื้นที่สวนของบ้านหลังนี้ถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีต้นไม้นะคะ สูงใหญ่นะคะ อยู่รอบๆบ้านเลย แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ค่ะ ก็จะมีบ่อปลาด้วยนะคะ เดิมทีเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบเลี้ยงปลาคาร์ฟนะคะ แต่พอดีว่า เจ้าของเนี่ยตอนนี้อยู่ประเทศอังกฤษนะคะ แทบไม่ได้มาเลย ก็เลยย้ายน้องปลาเนี่ยออกไปที่อื่นแล้วนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรากลับเข้าไปชมในตัวบ้านกันนะคะ นี่ก็จะเป็นทางเข้านะคะ ทางเข้าหลักค่ะ ซึ่ง ทางตัวบ้านนะคะเขาก็จะมีทางเข้าอยู่สองทาง ถ้าเราจอดรถแล้วอย่างตรงโรงรถเนี่ยนะคะ เราสามารถเข้าทางประตูด้านนี้ได้ก็คือจะเข้าไปเชื่อมตรงห้องครัวได้เลย เวลาเราไปจ่ายตลาดหรือซื้อของอย่างเงี้ยค่ะ ไปซูเปอร์มาร์เก็ตก็เอาของเข้าไปไว้ในห้องครัวได้เลย แต่ตรงนี้ถ้ามีแขกมาอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเข้าทางด้านนี้นะคะ คุณผู้ชมทางเข้าหลักค่ะ ตรงในส่วนของทางเข้านะคะ ประตูบ้านนะคะ ก็เป็นประตูไม้สักจริงเลยนะคะ เข้ามาแล้วค่ะ ก็จะพบกับห้องรับแขกนะคะ เป็นห้องโถงขนาดใหญ่เลยค่ะ ซึ่งจากพื้นนะคะไปถึงเพดานเนี่ยประมาณ ห้า เมตรกว่าเลยค่ะ ในส่วนของพื้นของเขาค่ะ พื้นตรงด้านล่างนี้นะคะ ก็เป็นพื้นไม้ปาเก้จริงด้วยนะคะ คุณผู้ชม การตกแต่งของตัวบ้านเนี่ยก็จะมีกลิ่นไอของความเป็นไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว โต๊ะรับแขกหรือตัวเฟอร์นิเจอร์อย่างเช่นโซฟาหวายอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะ ถูกตกแต่งให้เข้าเซตนะคะ ในส่วนของพื้นที่โถงห้องรับแขกตรงนี้นะคะ ก็มีเครื่องปรับอากาศนะคะ อยู่สองเครื่องค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีกระจกเนี่ยค่ะ หน้าต่างเนี่ยนะคะ ได้รับแสงเข้านะคะ ค่อนข้างที่จะดีเลยค่ะ ถึงแม้ว่าเราไม่ได้เปิดไฟนะคะ เราก็สามารถที่จะเปิดหน้าต่างนะคะ ให้แสงเข้าเนี่ยได้สบายเลย แล้วก็ด้านนี้ค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้นะคะก็จะเป็นประตูนะคะทางออกไปค่ะ เป็นประตูที่เชื่อมลงไปจนมีสเต็ปนะคะ เดินลงไปตรงสวนด้านล่างนี้ค่ะ เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาบ้านที่มีพื้นที่เยอะนะคะ แล้วก็ได้รับความเป็นส่วนตัวนะคะ เงียบสงบค่ะ อันนี้เป็นในส่วนของชั้นล่างเป็นโซนของห้องโถงนะคะ ถัดมาค่ะเดินลงมาทางนี้ค่ะคุณผู้ชมสเต็ปนะคะก็คือจะเป็นบันได ส่วนที่คุณผู้ชมเห็นไม่ว่าจะเป็นตัว ราวบันไดหรือตรงพื้นอย่างเงี้ยเป็นไม้จริงหมดเลยนะคะ คุณผู้ชมเดินเข้ามาทางด้านนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านนี้ก็จะเป็นประตูนะคะที่เราออกจากรถแล้วนะคะ เราก็สามารถเข้ามาทางด้านนี้ได้ทางเข้าอีกหนึ่งทางนะคะ พอเดินเข้ามาแล้วนะคะ ด้านขวานี้ค่ะก็จะเป็นห้องน้ำห้องรับแขกที่อยู่ชั้นล่างนะคะ ซึ่งห้องน้ำห้องนี้นะคะ ก็สามารถที่จะอาบน้ำได้ด้วยค่ะคุณผู้ชม เดินตรงมาทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนเคาน์เตอร์ครัวนะคะ แล้วก็จะมี เคาน์เตอร์บาร์นะคะ มีเก้าอี้นะคะรองรับไว้ให้ ซึ่งอย่างเก้าอี้ตรงเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นเก้าอี้หวายนะคะ ด้านซ้ายตรงนี้ค่ะ คุณผู้ชมก็จะเป็นโซนรับประทานอาหาร คุณผู้ชมก็สามารถที่จะ built-in หรือตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ตามสไตล์ได้เลยค่ะ และด้านนี้ค่ะก็จะเป็นครัวนะคะ ซึ่งตัวเคาน์เตอร์นี้ก็จะเป็นงานไม้หมดเลยค่ะ มาพร้อมกับซิงค์ล้างจานนะคะ มีให้ถึงสองหลุมด้วยกันเลยค่ะ คุณผู้ชม ด้านซ้ายนี้นะคะ ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัว แล้วก็ติดตั้ง แก๊สนะคะไว้ แล้วก็ตรงแก๊สนี่นะคะ มีถึงสี่หัวเลยค่ะ แล้วก็ตรง island ของเขาตรงนี้ค่ะก็จะเป็นแบบคือเป็นบ้านออกแนวสไตล์ล้านนาดั้งล้านนาดั้งเดิมเนาะก็จะเป็น island ของเขาเนี่ยก็จะเป็นไม้นะคะคุณผู้ชมถัดเข้ามาค่ะด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นครัวซึ่งเราสามารถที่จะต่อเติมเป็นครัวไทยได้อีกค่ะนี่นะคะ ด้านนี้เลยเราสามารถที่จะทำอะไรเพิ่มเติมได้ค่ะหรือจะปลูกต้นไม้นะคะเพาะตัวบอนใช่ไหมคะวางโซนนี้ได้เลยค่ะถัดเข้ามาทางด้านนี้ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นตัวห้องเก็บของนะคะตัวห้องเก็บของพอดีขออนุญาตทีด้านนี้นี่ห้องเก็บของนี่จะของเยอะเต็มนิดหน่อยนะคะแล้วก็จะมีด้านนี้ค่ะจะเป็นห้องน้ำนะคะสำหรับเผื่อไว้ว่ามีคนสวนหรือมีใครที่แบบมาต่อเติมบ้านหรือทำอะไรแบบมาขอใช้ห้องน้ำอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถใช้ห้องนี้ได้ซึ่งถ้าสมมติทางเจ้าของเนี่ยคืออยากให้คนในบ้านเนี่ยได้รับความเป็นส่วนตัวอย่างเงี้ยนะคะถ้ามีแขกไปมาหรืออะไรเงี้ยก็สามารถที่จะใช้ห้องนี้ได้ค่ะด้านข้างด้านหลังตรงนี้นะคะก็ยังมีพื้นที่สีเขียวเนี่ยค่ะคุณผู้ชมสามารถที่จะปลูกผักนะคะพืชผักสวนครัวได้เลยค่ะคือแนวเขตรั้วด้านหลังของเราเนี่ยจะอยู่ตรง นี้ค่ะตรงแนวกำแพงตรงนี้เลยก็คือจะไม่มีกำแพงนะคะแต่จะเป็นแนวต้นไม้เนี่ยค่ะเป็นกำแพงไว้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปดูในส่วนของชั้นสองกันนะคะอย่างตัวของบันไดนะคะทางขึ้นชั้นสองตรงนี้ค่ะราวจับเอยบันไดเอยนะคะเป็นไม้จริงหมดเลยค่ะคุณผู้ชมตรงนี้ค่ะก็ได้ต่อเติมเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของกระจกบานสไลด์นะคะเพื่อกั้นไม่ให้แอร์ออกนะคะ พอขึ้นมาในส่วนของชั้นสองแล้วนะคะห้องด้านซ้ายมือตรงนี้ค่ะจะเป็นห้อง Master Bedroom นะคะซึ่งห้อง Master Bedroom นะคะเฟอร์นิเจอร์ตอนนี้ก็เป็นเฟอร์นิเจอร์แบบดั้งเดิมที่ทางเจ้าของเขาทำไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยนะคะก็จะมีตัวเตียงนะคะเป็นเตียงไม้สักขนาดหกฟุตเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้านะคะเป็นตู้เสื้อผ้าไม้สัก built-in ไว้ให้สามารถที่จะจุเสื้อผ้านะคะคุณผู้หญิงได้ค่อนข้างเยอะอยู่เลยค่ะ หรือคุณผู้หญิงยังสามารถที่จะทำเพิ่มเติมได้อีกนะคะด้านซ้ายตรงนี้ค่ะก็ยังมีพื้นที่แบบ ให้ต่อเติมเพิ่มอะไรได้อีกแล้วก็ในส่วนของห้องนอน master นะคะก็ได้ติดตั้งนะคะมุ้งจีบค่ะไว้ให้เรียบร้อยเลยแล้วก็เปิดหน้าต่างนะคะให้ลมเย็นๆเข้าค่ะ นี่ก็ป้องกันนะคะแมลงแล้วก็ป้องกันฝุ่นค่ะแล้วก็ด้านนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำในตัวนะคะของ master เลย ส่วนห้องน้ำนี้นะคะก็จะมีสุขภัณฑ์ครบหมดเลยค่ะ ทั้งตัว shower rain นะคะแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นมีให้ครบเลย ถัดเข้ามานะคะในส่วนของห้อง master นะคะเขาก็จะมีระเบียงนะคะที่ได้เห็นบรรยากาศตรงสวนหน้าบ้านนะคะ ตรงด้านนี้ค่ะก็จะเป็นระเบียงเนี่ยยาวไปเลยค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะมีโต๊ะมีเก้าอี้นะคะ เอาไว้แบบจิบชาจิบกาแฟตรงระเบียงนี้เวลาเราตื่นมาตอนเช้าๆ